สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ เอฟ ซี ที่น่ารัก เลิกงานกันหรือยังคะ วันนี้ก็วันศุกร์สัปดาห์เนาะ พรุ่งนี้ก็ได้พักผ่อนแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ แนวทางเลขเด่นเลขเด็ด มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลย ตามต่อจากงวดที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นของแอดชนะพลนะคะ แล้วก็ยังมีของอาจารย์ต่อกฤษณะ แล้วก็ยังมีของหนุ่มขอนแก่นนะคะ คนโคราชรักไก่ชน ส่วนแนวทางเลขเด็ดค่ะ ก็จะมีของวิ่งตามความสำเร็จนะคะ ลือสนั่นลั่นเมืองชุดของแท้เลย แล้วก็ซื้อหวยยังโยม อาจารย์หนุ่มนะคะ อา อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่เนาะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขเด่นกันก่อนเลยนะคะ สำนักแรกจะเป็นของหนุ่มขอนแก่น ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ ให้มาสี่ตัวด้วยกัน เลขสามกับเลขศูนย์ก็ไปออกในส่วนของเลขบนนะคะ ส่วนเลขสามก็ออกเลขล่างด้วยเนาะ สลากออก หกศูนย์สาม สองตัวเลขล่างคือ สามเก้าแนวทางงวดนี้ค่ะของหนุ่มขอนแก่น ให้มาอยู่สี่ตัวเหมือนเดิมเลย ก็จะมีเลขห้า เลขสี่ เลขเก้า แล้วก็เลขสองนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะมากี่ตัวเนาะ ใครที่ชื่นชอบยังไงก็ลองเม้นบอกแอดบ้าง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนุ่มขอนแก่นด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของคนโคราชนะคะ รักไก่ชนเลขเด่นของเขาค่ะ เด่นบนแนวทางงวดนี้ ก็ให้เลขเก้า เลขศูนย์ แล้วก็เลขหนึ่งนะคะ ผลงานงวดที่แล้วของเขาก็เข้าไปอยู่เนาะ ใครชื่นชอบก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคนโคราชรักไก่ชนด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของ สิบ หน่วยบน A-Thad แนวทางงวดนี้ของเขาให้มาสี่ตัวด้วยกัน ก็จะมีเลขสี่ เลขห้า เลขหก แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ ก็อันนี้ลองดูค่ะนะคะ ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะมาไหม ใครชื่นชอบผลงานของ A-Thad ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก A-Thad ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของศาลาพักใจ แนวทางเด่นล่างของเขาให้มาสองชุดนะคะ ชุดแรกให้เด่นสองกับเด่นสาม ส่วนอีกชุดหนึ่งให้เด่นสี่กับเด่นห้านะคะ ระวังเลขเบิ้ลก็คือสอง สอง สาม สาม สี่ สี่ แล้วก็ห้า ห้านะคะ ผลงานตารางของศาลาพักใจงวดที่แล้วก็ถือว่าเข้าไปอยู่นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากศาลาพักใจด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ เด่นบนของสายธารน้ำใส แนวทางงวดนี้ก็ให้เลขหกกับเลขเจ็ดด้วยกันเนาะ เลขเจ็ดก็จะไปตรงกับของ A-Thad เลยนะคะ เลขหกก็เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเลขบนจะมีหนึ่งในสองตัวนี้หรือเปล่า ขอบคุณข้อมูลดีๆจากสา-, สายธารน้ำใสด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดชนะพลนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มาสี่ตัวด้วยกันนะคะ ก็เข้าไปสามตัวเลยนะคะ แต่เขาระบุพิกัดมาหลักสิบกับหลักหน่วยเนาะ แต่งวดที่แล้วหลักร้อยก็มาด้วย แนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลยค่ะ สิบหน่วยบนของแอดชนะพล ก็ให้เลขสอง เลขแปด เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสี่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าของแอดชนะพล แนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม ใครชื่นชอบนะคะ เห็น เอฟ จี ถามหากันมา ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดชนะพลด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของเด่นบนอาจารย์ต่อกฤษณะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขศูนย์มาก็ถือว่าเข้าไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ของอาจารย์ต่อกฤษณะก็ให้เลขศูนย์เหมือนเดิมเลย ก็คือตัวเดิมเลยนะคะ ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม ใครที่ชื่นชอบก็ลองตามได้ ขอบคุณของอาจารย์ต่อกฤษณะด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขเด่น อ่า เลขเด็ดกันบ้าง สำนักแรกจะเป็นของวิ่งตามความสำเร็จนะคะ ก็อันนี้ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ชุดสรุปร่างก็เข้าไปตรงๆเลยสำหรับเลข สามเก้า เนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ชุดสรุปบนของเขาเจาะเลขนะคะ สามตัวก็จะได้แก่เลข สามเจ็ดหก แล้วก็ เจ็ดเจ็ดหก นะคะ สองตัวบนก็คือ เจ็ดหก ส่วนชุดสรุปล่างค่ะ ก็ให้ตัวเดียวเลยนะคะ คือ สองสอง นั่นเองเนาะ ก็ตัวเลขของเขาไม่เยอะเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบก็หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้ได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากวิ่งตามความสำเร็จด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของลือสนั่นลั่นเมือง ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็เข้าไปทั้งเลขบนแล้วก็เลขล่างเลยนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ของลือสนั่นลั่นเมืองของเขาก็จะให้เลข สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองหก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดหก ก็ให้มา สิบหก ชุดเหมือนเดิมนะคะ ตัวเน้นก็คือ แปดหนึ่ง เจ็ดสาม แล้วก็ เจ็ดหก ด้วยกันเนาะ ก็เขาระบุพิกัดมานะคะว่าเลขล่าง ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากลือสนั่นลั่นเมืองด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของซื้อหวยยังโยม ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาค่ะ ก็เข้าไปสำหรับเลข สามเก้า ตรงๆเลยนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ซื้อหวยยังโยมค่ะ เรามาตามกันต่อเลย เจาะเลขสามตัวของเขาก็จะให้เลข สองห้าสาม แล้วก็ ห้าสามแปด สองตัวก็คือ ห้าสาม สามแปด แล้วก็ แปดหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็ลองดูค่ะนะคะ ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แต่ตัวเลขของเขาก็ไม่เยอะเลยนะคะ สำหรับซื้อหวยยังโยมหรือเณรน้อยของเราเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็เข้าไปทั้งเลขล่างแล้วก็เลขบนเหมือนกันเลยนะคะ สำนักนี้ก็กำลังมาแรงเลยเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ เจาะเลขสองตัวของเขาก็จะได้แก่ให้อาได้เลข ห้าแปด แปดเก้า แปดสอง ห้าหนึ่ง ศูนย์หก เก้าหนึ่ง สี่หก ห้าศูนย์ แล้วก็ เก้าศูนย์ ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ลองดูค่ะนะคะ ใครที่ชื่นชอบของอาจารย์หนุ่มก็ลองเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ของเขาก็เข้ามา สองสาม งวดติดแล้วนะคะ ไม่รู้ว่างวดนี้จะให้โชคให้ลาภเราหรือเปล่า ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นชุดสามตัวบนตรงโต๊ดของเฮียโก้นะคะ แอดก็นำมาฝากกันแล้ว แต่ตัวเลขของเขาอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ยังไง เอฟ ซี ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เนาะ หรือหาแนวทางเลขดับค่ะ สำนักที่แม่นๆนะคะ มาตัดเพื่อลดต้นทุนได้เนาะ จะได้ตัวเลขที่น้อยลงนะคะ ก็ใครชื่นชอบเลขไหนก็ลองเม้นบอกแอดบ้างเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเฮียโก้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลที่แอดนำมาฝากกันนะคะ ใครต้องการหาสำนักไหน แล้วก็ลองเมนพูดคุยกันใต้คลิปได้ เดี๋ยวแอดจะทำการบ้านหาข้อมูลมาแบ่งปันกันให้นะคะ สุดท้ายนี้คลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ